สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง มือนี้ติดตามอาจารย์นั่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้โชคน้ำกันพี่น้องนะครับแตกมาสี่ห้างวดติดพี่น้อง อ่ะอาจารย์นั่งโทรมาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงสบายดีบ่ ฮัลโหลครับได้ยินบ่
สบายดี
สบายดีอยู่ที่เฮ็ดงานอยู่ครับอาจารย์เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ทำงานอยู่บ่ครับผม
เพิ่ง เพิ่งเฮ็ดงานเสร็จกับเพิ่งเพิ่งได้กินข้าวนี่ล่ะจ้า
ที่ผมผมรบกวน จักหน้อยได้บ่
บ่บ่บ่เป็นหยัง ได้อยู่จ้า
โอ้ยเลขอาจารย์แม่ผมเมื่อวานนี่ผมไปชุมแพผมไปเฮ็ดบัตรแล้วก็ ไปถามเรื่องเงินพิการผมว่าที่ซื้อตัวละห้าบาทผมผัดเริ่มซื้อ เลยบ่ได้น้ำเพิ่นจากบาท วานนี่ น่าเสียดายเขาคักเขาเนี่ยเขามานี่มันบ่แม่นน้อยเดี๋ยวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่งวดนั้นก็เขาว่าหา
แล้วว่าเฮ็ดก็
หางวดติด หางวดติดงวดที่หกมาหลุด งวดที่เจ็ดมาเข้างวดที่แปดมาเข้านี่แล้วก็รัฐบาลไทยก็มาเข้า สามแปดพร้อม เป็นบอกอาจารย์ว่า
เฮ็ดแล้วแต่คืนนี่ล่ะค่ะแต่ว่ามันหัง มันหังเดึกคืนเนี่ยซอสิแล้วก็สิเดึกหยังที่ คือที่จังสิคำนวณเลขหลังจากเลขออกแล้วสิคำนวณสิกำลังสิเฮ็ดแต่ผู้นั้นเด้อเขาดีเด้อเขา อยากไปเป็นไผเนี่ยแต่มามันเลยเดึกบันมันแล้วเลยจนจนสิบ่มีเวลา
ครับ อ๋อครับว่าเป็นอย่างอาจารย์ได้เวลาใดก็ส่งมาก็ได้ว่าเป็นอย่าง ครับผมที่ผมไม่อยากโทรหาอาจารย์ก็
แล้วนี่ เดี๋ยว
ย่านรบกวนคนป่วยคนคนคนผู้เฒ่าย่านรบกวนอาจารย์เวลาเฮ็ดงานนะ ใจผมก็อยากโทรหาอยู่
เวลา หลังจากนี่นะหลังจากช่วง สองโมงกว่าสามโมงกว่าไปนี่ก็อาจารย์ก็มีเวลาไปอยู่ ป่านนี้มันมันหาข้าวเป็นเวลาเนาะมันจะหาข้าวช่วงกินข้าวกับเพิ่นสองโมงครึ่งแล้วเรียบร้อย
ครับ
หลังจากนั้นก็นั่งเพิ่นพาไปจนกว่าห้าโมง ก็มากินข้าวห้าโมงอีกก็ตีซะว่าเอ้าตีซะเที่ยงซะ
ครับ
แล้วบัดหลังจากเที่ยงหันว่างไปอีกก็จนฮอดห้าโมงแลงจังซี่นะ
ครับ
หลังจากนั้นหนึ่งบานก็ว่างไปบาดนี้
ครับ
มันสิว่างเป็นช่วงนึงนี่ล่ะแต่ว่ามื้อมื้อนี้
อืม
อาจารย์สิมีแนวอั่นอั่นบอกพ่อทวีอยู่เด้ออั่น
ครับ
สิว่าจั่งใด
ครับว่าว่าเว้ามาเลยครับว่าเป็นอย่างครับ
ว่าอั่น อาจารย์ว่าจะลงจะลงช่องอีกจะลงช่องไปอีกให้ให้ไปอีกจนฮอดวันศุกร์อาจารย์ก็สิได้พักซะก่อนเด้อ
อ๋อครับผมเป็นอย่างครับผมอาจารย์ก็จะหยุด
สิได้หยุดหยุดหยุดซะก่อนมีจั่งใดล่ะหลายอันหลายอย่างหลายแนว
โอ้มันยากนำการทำงานบ่ครับอาจารย์
นำนำงานก็เออนำงานก็แม่น บัดนี้ก็ มันเป็นแนวที่เว้ายากเนาะจักสิว่าจั่งใดนำงานนำงานก็แม่นอยู่แต่ว่ากับเรื่องจั่งใดล่ะคนก็รู้จักหลายละบาดมันก็ยากอีกสถานหนึ่งบาดนี้
หรือว่าคนโทรไปดูบ่ครับคนโทรไปหลายบ่สั่น
ก็
ได้ยินข่าวว่าคนโทรหลายแถวพวกพี่น้อง เอฟ ซี โทรมาหาโทรไปหาอาจารย์เพิ่นเพิ่นก็บ่รับสายบางคนเพิ่นว่า
ก็ก็โทษก็โทษ มันมันลางเทื่อก็บ่ได้รับเพิ่นมันยากลางเทื่อก็ยากก็บ่ได้รับก็ได้รับเป็นบางเทื่อ
ครับคันมัน
แต่ว่าก็มันก็เป็นก็สิว่าจั่งใดล่ะอีกจั่งหนึ่งก็ในด้านอันมันมันยากลางลางเทื่อหยังที่มันก็ก็สิว่าจั่งหนึ่งก็ส่ำว่าเป็นดาบสองคมสำหรับสำหรับเรา
ครับ
จั่งว่าอั่นเพิ่นเราเลยว่าสิบอกพ่อทวีก็คือลงคือลงไปก็สามมีช่องหนึ่งล่าสุดน่ะเพิ่นก็โทรมาขอมาขอให้ลงช่องเพิ่นแล้วก็เพิ่งลงเพิ่นก็เพิ่งลงไปได้จักงวดเขาก็เขาอยู่มานี่ล่ะ
ช่องใดครับผม
เพิ่นก็จมน้ำช่องโจพารวย
ตูผ้ารวย
กับพ่อเพชร
ตูผ้ารวยครับ
อ่าเพิ่งเพิ่งลงให้น้ำสามสี่งวดนี่ล่ะ
ครับอืม
เพิ่นก็ เพิ่นก็จมน้ำจมน้ำอาจารย์ว่าโอ้ยจูของเฮาก็เพิ่งมาเฮ็ดก็เพิ่งเฮาก็เลยเข้าแม่นางก็สิเซาว่าซั่นทั้งทั้งไทยทั้งลาวหยุดพักนี่ก็คือเพิ่นก็ถามอยู่ว่าอันชื่อหยุดพักนี่แม่ก็สิหยุดเบิดทุกช่องแม่เพิ่งอาจารย์นะไปสามช่องนี่ก็คือสิหยุดเบิดทั้งสามช่อง
ครับ ครับอืมครับผม
มาค่ะอาจารย์เด้อพ่อวีเอ้ย
ผมว่าอยู่มันเป็นคนที่โทรไปหาอาจารย์หลายรับสายบ่ไหวบ่คิดว่าอยู่เพราะว่ามันเอาเบอร์ออกทั่วประเทศผู้ใดเพิ่นก็ส่วนมาก เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสิโทรสายตรงแล้วเด้อาจารย์เพิ่นจะตรงไปหาคนที่บอกเลขเพิ่นเด้
จังหวัดที่นี่ก็ได้คิดว่าเออถ้าถ้าถ้าผู้ใดเพิ่นอยากได้แนวทางก็เพิ่นก็จังสิโทรมาแต่จังให้เพิ่นโทรมาเอาแต่ว่าต่อไปนี่คือแม่นางคืออาจารย์เนี่ยบ่จะบ่ลงคลิปอะนะ
ครับอืม
แต่เพิ่นอยากได้ก็จังให้เพิ่นโทรมาเอาเพิ่นก็สิมีเบอร์โทรของอาจารย์อยู่ดอกแต่ว่าเพียงแค่ต่อไปอาจารย์สิบ่ลงคลิปช่องใดอีกอะนะ
ถ้า ครับ ครับอืมบ่ลงแล้วครับเมื่อใดก็เริ่มจากแต่เมื่อใดครับอาจารย์ครับผม
อันจะจะจะให้อีกงวดสุดท้ายก็คือวันวันศุกร์
วันศุกร์ที่ฮอดนี่บ่
จ้าวันศุกร์สิฮอดนี่ล่ะ
ทั้งลาวทั้งไทยบ่ครับอาจารย์
จ้าเทั้งลาวทั้งไทย
โอ
จะ
้
จะพักสักจะพักสักก่อนแต่ว่าถ้าคือจังกับพวก เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเนี่ยอาจารย์ก็รับเพิ่นอยู่ถ้าเพิ่นโทรโทรมาขอแนวทางก็ก็จะให้เพิ่นคือเก่าอยู่เพียงแค่ว่าบ่อั่นบ่เอาลงบ่เอาลงช่องช่องใดนะบ่ลง
ครับ ครับ
ว่าจังใดบ่ซั่น
<laughs> ผมก็แล้วแต่อาจารย์แล้วผมว่าผมว่าตัดสินใจให้นำบ่ได้มันก็เป็นสิทธิ์ไผสิทธิ์มันครับผม
ค่ะ
แต่แล้วแต่อาจารย์ตัดสินใจเอา อาจารย์ตัดสินใจว่าจังใดมันดีกะ อยู่กับอาจารย์ทั้งนั้นล่ะเพราะว่าผมผมจะตัดสินใจให้ผู้ใดผู้ใดดอกเพราะว่าผม เพราะว่า มันอยู่ความตัดสินใจไปตัดสินใจมันนะครับ อ่าฮอดบ้างสิไปเพิ่นก็ไปเฮาก็ดัง ร่างไปบ่อยู่คือเก่านั่นล่ะเพราะว่าท่านใหญ่คนเพิ่นบ่อยากให้บ่อยากเพิ่นอยากเศร้าแล้วก็คือ ก็คือจัง จังใดล่ะ จังจังว่าล่ะเนาะครับเนาะ จักสิว่าจังใด
ค่ะ
อืมท่านว่าอาจารย์จะให้ฮอดวันพุธอ่าวันศุกร์ที่ฮอดนี่ เอาแสดงว่างวดนี้มื้อนี้ได้อยู่ตัวสั่น
ได้ได้อยู่ค่ะ
ครับ
มื้อนี้มื้อก็ได้แล้วก็มื้อวันศุกร์ก็จะให้อีก
อืมเออมื้อนี้ก็ได้มื้อวันศุกร์ให้อีกหลังจากวันศุกร์ไปแล้วบ่ได้ปล่อยลงมันบ่ครับบัดเนี่ย
ค่ะบ่ได้ปล่อยลง
อืมครับผม อืม จังสั้นก็ได้ครับแล้วแต่อาจารย์ นะครับแล้วแต่อาจารย์ผมก็บ่มี อ่า จังสิว่าจั่งใดแล้วอาจารย์บ่ให้ก็บ่บ่ได้แล้ว เออ ถ้าอาจารย์ให้ก็ค่อยได้ว่าท่านบ่ให้ผมก็บ่ได้ลงคลิปยังว่าเลยแหล้ว นะครับก็จะลงของผู้อื่น
มัน เรื่องหลายแนวเนาะ
ครับ
เลยว่า
นะครับแคปหน้าจอไว้ ครับชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับขอบคุณอาจารย์นางหลายๆนะครับพี่น้องนะครับนี่คือเลขของอาจารย์นางที่พี่น้องเด้อปล่อยมาแล้วนะครับวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองแปดแปดสองเข้าเต็มๆวันนี้วงกลมที่หนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ดและสองแปดพี่น้องนะครับชื่นชอบก็จัดขัดก็ขอให้ผ่านตัวอย่างเรานำเสนอแค่แนวทางเท่านั้นอาจารย์นางก็เป็นแค่แนวทางแอดก็นำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้องตกหมานอย่าลืมเพิ่นในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นจะหยุดให้ตัวเลขแล้วนะครับแอดจะเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนคลับสุขุทุกคนได้รับทราบนำกันอีกคลิปหนึ่งนะครับแจ้งข่าวของอาจารย์นางรอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นก็เห็นอันเพิ่นก็เพิ่นส่วนมากของ เอฟ ซี โทรมาเนี่ย ก็บอกว่าพ่อทวี อันผู้ใดก็บอกว่าเห็นพ่อทวีนี่แหละเขาเจ้าก็ได้อะ
ครับ ครับ
นี่แหละเขาเจ้าก็เบิ่งคลิปพ่อทวี
ครับ
บางมีอีกผู้หนึงบอก ก็ต้องต้องโจนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเห็นอันเพิ่นเห็นคลิปนี่เด้งขึ้นเพิ่นเลยเบิ่งบัดเพิ่นก็เลยโทรมาขอแนวทางขออนุญาตให้ลูกเพิ่น
ครับ
เพิ่นเพิ่งลงช่องกับมื้อวันที่
ครับ
มื้อวันที่สิบเอ็ด
ครับ
เริ่มเดือนสิบเอ็ด ล่ะลงช่องเพิ่นมานั่นล่ะ
ครับ
โทรมาคุยเมื่อคืนก็บอกเพิ่นอยู่ ก็บอกเพิ่นก็นำเสียดายนางเสียดายไหม
ครับ
แต่ขอให้แม่นางพักสักก่อนนั่น
ครับ
หาจังใด หาจำไปจังใดมีบางอย่างถ้าให้ให้สบายใจเพิ่นแล้วโอ้ติดต่อ
ครับ อืม แสดงว่าที่ได้มื้อนี้กับวันศุกร์ สองงวด นอกนั้นก็สิหยุดปล่อย
ค่ะ
ครับผม อืม
ตอนแรกเองว่าจะหยุดตั้งแต่
จังใด
ว่าสิหยุดตั้งแต่งวดบางนึงหันเด้
ครับ
ว่าสิ เลยคิดไปคิดมาลิโตนเพิ่นลิโตน เอฟ ซี
ครับ
ปานเพิ่นเคยเบิ่งเคยเห็นเนาะปัจจุบันแม่นางไปไสเพิ่นสิว่าเนาะ
ครับ
เคยเบิ่งอยู่ช่องนี่เพิ่นสิว่าอาจารย์นางไปไสเพิ่นสิว่าก็เลยเลยอะ
ครับ
เลยสู้ไปอีกเลยสิสู้ไปอีกก็เลยว่าเออสู้ไปอีกสิให้เพิ่นไปอีกฮอดวันศุกร์ว่าซั่นนี่คือความคิดของอาจารย์
ครับ ครับ
ไม่ได้ตัดสิน
ครับ อืม แต่แต่อยู่กับอาจารย์ขึ้นอยู่กับอาจารย์เบิดแล้วโอ้ก็แต่เสียดายอยู่นะครับพี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งดีพี่น้องเพิ่นกำลังติดตามผมกำลังโปรโมทให้ ก็ลงเบอร์โทรให้ก็ลงเบอร์โทรให้ทุกคลิปอยากให้
ก็ฝันดี
อาจารย์มีรายได้นำ ให้เพิ่นโทรไปหาก็เพราะเอ่อผู้ทุงถือเพราะได้อารมณ์ร้อนน้ำตา
แล้วพอ
หรือว่าจังใดก็อาจารย์ <laughs> หรือว่า อืมจักสิว่าจังใดเนาะ อืมจังใดล่ะฮะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาน่ะมื้อแต่ดึกๆเลย
ครับ
เพิ่น เพิ่นก็ว่า อาจารย์อาจารย์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงเลขอย่าเพิ่งลงเลขช่องใดเด้อให้ให้พวกหมู่หนูไปซื้อก่อน
ครับ
อัน มื้อวานน่ะเนาะคือพอวีลงแล้วปุ๊บบาดผู้นั้นเห็นผู้นี้เห็นเพิ่นก็นั่งเบิ่งเนาะเพิ่นเบิ่งเนาะมันหลายหลาย
ครับ ครับ
เลขก็จนว่าอั้นหาซื้อก็บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าแนวนี้ล่ะบอกอาจารย์
ครับ ครับ
จังว่าตั้งแต่เช้าๆพุ่นเพิ่นโทรมาบอกซื้อแล้วเรียบร้อยเพิ่นหาซื้อไปเบิดแล้ว
ครับ
แต่เพิ่นก็ฝันดีเด้อค่ะเพิ่นโทรบอกแต่แรกเด้อพุ่น
อืม ครับอืม
จังว่า อาจารย์ก็ได้ถ้าแม่นถ้าแม่นพ่อบี้บ่โทรมาอาจารย์ก็สิโทรหาก็สิส่งเลขให้จังซั่นนะเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้พวก เอฟ ซี เพิ่นก็พากันซื้อแล้ว
ครับ
เพิ่นย้านเพิ่นซื้อบ่ได้เพิ่นอยากให้ลงอะนะ
ครับ
ก็เลยบอกว่า สายๆสายๆแน่นะเอิ้นเขาซื้อแล้วเรียบร้อยเพิ่นเดี๋ยวให้พ่อพ่อพี่เพิ่นเพิ่นก็สิลงดอกว่าซั่น
ครับ ครับ ผมก็รออยู่นอนลุกขึ้นมาก็เปิดโทรศัพท์เครื่องที่ อ่ะแอดเข้าไป
ปกติสิ
ของอาจารย์
โลดแม่นบ่ ปกติเฮ็ดแล้วสิส่งให้โลด
ครับตรงนี้มันขึ้นเนาะ แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่ดูแล้วส่งทันทีเอามื้อนี้อาจารย์ก็แปลกๆผมก็ได้โทรหา
แม่นสิส่งกลางคืน เขาเจ้าย้านซื้อบ่ได้เขาเจ้าขออาจารย์ไว้ก่อน
ครับ
เจ้าซื้อบ่ได้
ครับ
เพราะว่าอีกอย่างคนก็เบิ่งช่องของพ่อทวีหลายโทรมาหาอาจารย์แต่ละคนก็เลย
ครับ ครับ
จะได้ก็ให้ให้ผู้ซื้อซะก่อนเด้อให้แม่ซื้อซะก่อนแม่แม่สิฟ้าวไปซื้อแต่เช้าซื้อแล้วแล้วก็ก็สิฟ้าวบอกก็สิฟ้าวบอกหนูหนูก็จังฟ้าวบอกเพิ่นเด้อค่ะว่าซั่น
ครับ ครับ
จังว่า ยังแล้วเรียบร้อยกินข้าวนี่จังว่าพอดีพอพอพี่โทรหานี่ล่ะ
ครับ อืม